Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
เนื่องจากว่าผม เกิดบนดอยนะครับบนเขาบนดอยไม่มีโรงเรียนเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยส่งมาเรียนในเมืองโดยอาศัยอยู่กับบ้านเลี้ยงเด็กของสุพรรณนิมิตรนะครับเมื่อสมัย 40-50 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรียนจบประถมพอจบประถมผมก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ภาคค่ำสมัยก่อนนะครับเรียนศึกษาผู้ใหญ่เทียบ ปัจจุบันนี้จริงๆก็เทียบเท่ากับจบม.3 เท่านั้น เรียนม.ถึงม.5 ม.6 แต่ว่าไม่จบไม่มีวุฒิม.6 นะครับวุฒิสูงสุดก็คือม.3 ครับจากนั้นผมก็ไปเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์นะครับที่ สมัยนั้นเขาเรียกศูนย์พระกิตติคุณสมบูรณ์อยู่แถบบางแคกรุงเทพนะครับแล้วก็จบประกาศนียบัตรจากศูนย์อบรมพระคัมภีร์ตรงนี้หลังจากนั้นก็ออกมารับใช้พระเจ้าจนถึงปัจจุบันครับ หลังจากที่เราแต่งงานแล้วนะครับก็เนื่องจากด้วยความยากจน เราก็ทำงานทุกอย่างอาชีพทุกอย่างที่คิดว่าเป็นอาชีพสุจริตเราทำทุกอย่างเพื่อจะสามารถอยู่ได้ สิ่งที่เราทำเพื่อมีรายได้ต่างๆเนี่ยเป็นค่าน้ำค่าไฟ ส่วนอาชีพจริงๆของเราคือการรับใช้พระเจ้าเรามุ่งมั่นสำหรับการรับใช้พระเจ้ามากเราทำอย่างเดียวเพื่อที่จะได้รับใช้พระเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะครับรับจ้างก่อสร้างซ่อมมอเตอร์ไซค์ขายน้ำมันอะไรทุกอย่างเราทำหมด และสุดท้ายก่อนที่เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไปรับราชการนะเป็นผู้ประกาศเป็นผู้อ่านข่าวประจำที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อรับราชการอยู่แล้วก็รู้สึกได้ยินเสียงจากพระเจ้าว่า ต้องมาทำบ้านเด็กกำพร้า เราก็เลยตัดสินใจตรงนั้นอธิษฐานต่อรองกับพระเจ้านะครับแล้วก็มารับใช้พระเจ้าด้วยการก่อตั้งบ้านเด็กกำพร้าซึ่งความจริงแล้วเนี่ยช่วงระยะเวลา30กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ครอบครัวเราไปก่อตั้งบ้านเด็กกำพร้าลักษณะอย่างนี้มาทั้งหมด4แห่งแล้วฮะ ทั้งหมด4แห่งและแห่งนี้เป็นแห่งที่5ที่เราเข้ามาทำตรงนี้แต่จะว่าไปแล้วคือจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดเนื่องจากเรามาที่นี่เราได้ยินเสียงจากพระเจ้าชัดเจนที่เราต้องทำแต่เราไม่มีเงินไม่มี connection จากที่ไหนเราต้องลงทุนเองทั้งหมดทั้งชีวิตทุ่มเข้ามาตรงนี้ลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่นะแล้วก็มาทำตรงนี้เราก็มาก่อตั้งเป็นมูลนิธิแล้วก็มาทำเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่ชื่อบ้านแสงไทยดรุณปัจจุบันนี้ครับ คือผมเกิดมาในครอบครัวที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้าพ่อส่งผมไปอยู่หอพักหรืออยู่บ้านเลี้ยงเด็กของสุพนิมิต ทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าจากตรงนั้นตั้งแต่เมื่ออายุ12ปีหลังจากรับเชื่อพระเจ้าแล้วจากนั้นก็ไปเรียนไปอะไรต่างๆหลายที่หลายแห่งก็ชีวิตก็ไปตามทั่วๆไปที่เขามีกันแบบวัยรุ่นทั่วไปนะครับชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรดีแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้มารู้จักพระเจ้าก็คือเมื่อตอนอายุ19มาเจอกับครอบครัวมิชชันนารีครอบครัวหนึ่งเขามาคุยเรื่องพระเจ้าให้ฟังซึ่งเราเองเราเชื่อพระเจ้าอยู่แล้วแต่เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาที่เราแทบจะไม่ได้ไปโบสถ์แต่เมื่อมารู้จักกับครอบครัวนี้เขาก็แนะนำเรื่องพระเจ้าให้เราฟังแล้วเราก็เริ่มมากลับมาหันกลับมาหาพระเจ้าใหม่แล้วเกิดการบังเกิดใหม่ตอนที่ผมตัดสินใจว่าผมจะติดตามพระเจ้าตอนนั้นก็อายุ18ปีแล้วก็เมื่อตัดสินใจอย่างนี้คุยให้พ่อฟัง พ่อบอกถ้าอย่างนั้นก็ตัดขาดพ่อลูกกันเลย เพราะฉะนั้นการเรียนสายสามัญทั่วไปผมจึงเรียนไม่จบถูกระงับเพราะพ่อไม่ส่งเรียนอีกแล้วแต่ด้วยพระคุณพระเจ้าก็พระเจ้าก็นำเราให้มีโอกาสไปศึกษาพระคัมภีร์ไปเข้าโรงเรียนพระคัมภีร์แล้วจากโรงเรียนพระคัมภีร์นั้นก็ทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเราตัดสินใจติดตามพระเจ้าเห็นว่าชีวิตเราตามพระสัญญาของพระเจ้าว่ามีแต่สูงขึ้นทางเดียวชีวิตดีขึ้นดีขึ้นจากที่ เราพูดถึงว่าเมื่อตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่บนดอยอยู่บนเขาซึ่งไม่คิดจะมีโอกาสอะไรนะครับแต่พระเจ้าก็ทรงนำก้าวมาทีละก้าวทีละขั้นมาเรื่อยๆเมื่อเราติดตามพระเจ้าแล้วก็มีโอกาสยกตัวอย่างเช่นเรามีโอกาสได้ไปสหรัฐอเมริกาไปต่างประเทศอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่คนทั่วๆไปจะไปกันได้เราไปโดยที่ค่าใช้จ่ายเราแทบจะไม่ต้องได้ออกไม่ต้องได้ใช้อะไรเลยมีคนออกให้ทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจในพระคุณของพระเจ้าว่าพระเจ้ายกชูในสิ่งเหล่านี้ให้แก่เราอย่างมากมายจริงๆส่วนตัวผมเองผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ภรรยาที่ดีนะให้ลูกที่ดีและเรามีครอบครัวที่ดีครับนี่คือพระคุณพระเจ้าที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็เป็นสิ่งที่หาที่ไหนไม่ได้ครับ พูดถึงการทรงเรียกนะครับคือตอนนั้นเนี่ยกำลังรับราชการอยู่ ผมมีหน้าที่จัดรายการวิทยุตอนตี 5ถึง6โมงทุกวันนะครับแล้วเมื่อจัดรายการวิทยุตอนตี 5ถึง6โมงเสร็จ ช่วงเวลาที่รอเวลาราชการซึ่งปกติคนมาทำงานก็ 8 โมงครึ่ง นี้ช่วงเวลานั้นเราก็จะมีเวลาที่จะเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นมัสการพระเจ้าแล้วมีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกได้ยินเสียง มาทางหูว่า จะต้องดูแลเด็กกำพร้า จะต้องดูแลเด็กกำพร้าแต่หลังจากนั้นก็มาคุยกับครอบครัว ก็มาอธิษฐานด้วยกันแล้วเราก็บอกว่า ถ้าให้มั่นใจงั้นเราขอต่อรองขอหมายสำคัญจากพระเจ้านะครับเราก็ต่อรองบอกว่างี้พระเจ้าค่ะ เมื่อเราไม่มีอะไรเลยเพราะเรารู้ตัวเราเองเงินเราไม่มีมีอยู่เพียงนิดหน่อยที่เราเก็บไว้คิดว่าจะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกตอนนั้นลูกคนโตเนี่ยกำลังเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและคนเล็กก็เรียนอยู่อาชีวะ เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นพระเจ้าขอพระองค์ดูแลลูกเราสองคนถ้าลูกเราสองคนได้รับการดูแลในเรื่องการเรียนโอเคเราจะเอาเงินที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยเนี่ยเอามาลงทุนเพื่อจะมาเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วภายในปีนั้นเองนะครับไม่กี่เดือนต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีทุนการศึกษาจากสหรัฐอเมริกามาให้กับลูกชาย นะครับลูกชายคนโตก็ได้ทุนการศึกษาเต็ม แล้วเขาก็ไปเรียนที่สหรัฐและลูกคนเล็กนะครับก็มีเพื่อนสนับสนุนแล้วก็ได้ไปเรียนที่สหรัฐเหมือนกันทั้งคู่ตรงนี้ทำให้เรามั่นใจว่านั่นเป็นเสียงจากพระเจ้าจริงๆเราก็เลย เริ่มต้นจากตรงนั้นมารับใช้พระเจ้ามาทำตรงนี้โดยที่เงินที่เรามีอยู่ที่มีเพียงเล็กน้อยเนี่ยเราตั้งใจว่าโอเคเราจะมอบให้กับพระเจ้าแล้วก็มาเริ่มจัดตั้งมูลนิธิแล้วก็มาทำบ้านเด็กกำพร้าและพระเจ้าก็ดูแลเราแต่ละขั้นแต่ละตอนจากตรงนั้นมา
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ
ชีวิตเริ่มต้นจากติดลบด้วยซ้ำไปนะครับต่ำกว่าศูนย์ด้วยซ้ำไป แต่ด้วยพระคุณพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและไม่เคยหยุดยั้งเลยในชีวิตเราจริงๆมาวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่ามาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราเห็นถึงพระคุณพระเจ้าจุดนี้มากมายจริงๆเราก็เลยรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าและคิดถึงความรักของพระเจ้าว่าพระคุณความรักของพระเจ้ามาใหม่ทุกวันทุกเช้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยจริงๆครับ
ของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้า เราใน ดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง